สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการรีวิวนิยายวายแปลจีน ที่มีชื่อเรื่องว่าเหรียญทองแดงปราบพิภพวันนี้เดินทางมาที่เล่มสองค่ะ ความรู้สึกหลังอ่านเล่มสองเนี่ยนะคะ แม้พวกเขาเนี่ยจะเดินทางข้ามเมืองมาไกลกันขนาดไหน ก็ยังคงไว้ซึ่งความหน้ามึนของมังกรขี้โมโห และความนิ่งของหลวงจีนลาโง่ไว้อยู่ดีค่ะ จะเพิ่มเติมขึ้นมาจากเล่มหนึ่งนั้นก็คือเขาทั้งสองเนี่ยได้มีแบบว่าเล็กน้อยในการชุบปิดูวับกันไปแล้วนะสิคะ ส่วนเขาทั้งสองนั้นจะไปชุบปิดูวับกันได้ยังไงเนี่ยก็มาติดตามสปอยกันได้เลยค่ะ ขบวนการตามล่าทำภารกิจของหนึ่งหลวงจีนหนึ่งมังกรหนึ่งผี ยิ่งเดินทางมากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งเพิ่มจำนวนเพื่อนร่วมทางมามากขึ้นเท่านั้น เพราะไม่ว่าพวกเขาจะแวะที่เมืองไหนก็ต้องได้มีอันต้องเก็บคนร่วมทางเพิ่มเข้ามาทุกที แต่ใช่ว่าพวกเขาเหงานะคะ ถึงต้องการเพื่อนเดินทางเพิ่ม แต่นั่นเป็นเพราะแต่ละคนที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยต่างมีเบาะแสสำคัญในการตามหากระดูกที่หายไปของพ่อมังกรขี้โมโห ไม่ว่าจะเป็นเด็กน้อยที่ได้รับพลังการทำนายทายทักต่อจากพี่ชาย หรือจะเป็นช่างแกะหินที่นอกจากอยู่ดีๆเขาจะมีกระดูกมังกรแกะสลักเป็นดาบไว้ในมือเนี่ยยังเป็นผู้ร่วมขบวนการแกะหินที่ใช้ทำหินอาคมอีกด้วย ภารกิจแรกที่ขบวนใหญ่อย่างพวกเขาตัดสินใจที่จะทำนั่นก็คือ การตามหาพี่สาวของผีเจียง เพื่อเอาเลือดเธอนั้นมาปลดปล่อยวิญญาณของพ่อและแม่ที่ถูกขังอยู่ในกระบวนการแพทย์ และโดยไม่คาดคิดว่าภารกิจนี้เนี่ยนอกจากพวกเขาจะได้ช่วยกันปลดปล่อยวิญญาณพ่อแม่ของผีเจียงแล้ว พ่อเสียนมังกรของเราเนี่ยนะคะ ยังสามารถหากระดูกของตัวเองเจอเพิ่มอีกหนึ่งชิ้น ด้วยกระดูกที่ถูกนำเอามาทำเป็นฮวงจุ้ยของภูเขา เพื่อป้องกันอุทกภัย อยู่ๆพวกเขาก็ไปขุดเจอค่ะ ดังนั้นหลังจากปลดปล่อยพ่อแม่ของผีเจียงแล้ว ทั้งหมดจึงได้ตัดสินใจตามหาคนที่ใจกล้าที่ตัดกระดูกของพ่อเสียนมังกรเราไป โดยพึ่งจากการทำนายทายทักของเด็กตาบอดที่เขาเอามาร่วมเดินทางด้วยค่ะ คำทำนายทายทักนั้นนำไปสู่ที่บ้านหลังหนึ่งกลางป่าที่มีหมอกพิษลอยอยู่ และการเข้าไปในป่าครั้งนี้นี่เองที่ทำให้เกือบทั้งหมดเนี่ยเอาชีวิตไม่รอด เมื่อพวกเขาโดนคนที่แอบหลบอยู่ในบ้านเนี่ยค่ะมาวางค่ายกลไว้เพื่อทำร้าย โชคดีนะคะที่ไม่มีใครพ่ายแพ้ต่อกลลวง พวกเขาทั้งหมดจึงสามารถรอดมาได้อย่างปลอดภัย แถมยังสามารถรีดเอาข้อมูลสำคัญเพิ่มเติมมาได้อีกด้วย และข้อมูลที่ได้มานั้นก็มีประโยชน์จริงๆอย่างคาดไม่ถึงค่ะ เพราะนอกจากพ่อเสียนของเราจะสามารถเชื่อใจหลวงจีนได้แล้วว่า ไม่มีทางเป็นผู้เกี่ยวข้องกับพิธีการล็อกกระดูกสันหลังของเขา จนทำให้เขาเนี่ยเป็นมังกรพิการได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว เขายังรู้ชื่อคนบงการอีกด้วยค่ะ คนที่ตั้งตนเป็นอาจารย์ แต่กลับตั้งใจฝืนลิขิตฟ้าลิขิตสวรรค์ เพราะทันทีที่อาจารย์คนนั้นรู้ว่าจะมีพายุลูกใหญ่ทำลายเข้าฝั่ง อาจารย์คนนั้นก็เลือกที่จะต้านพายุด้วยการเลาะเอากระดูกมังกรเขาไปทำค่ายกลค่ะ พอเสียนเมื่อได้ฟังก็บังเกิดได้ถึงไฟแค้น แต่ยังไม่ทันจะได้ออกตามหาไอ้คนที่มาทำร้ายเขา เขาก็ต้องเจอเข้ากับเรื่องที่ทำให้เขาถึงกับอายหน้าม้าน เพราะว่าเขาเนี่ยหลังจากได้ผสมผสานกระดูกเป็นหนึ่งเดียวกัน โดยใช้เหรียญทองแดงของหลวงจีนนั้นเป็นสายเชื่อมต่อกระดูกแล้ว เขาก็รู้สึกได้ถึงความรู้สึกของหลวงจีนหมิ่นค่ะ ส่วนว่าทำไมพอรู้สึกถึงความรู้สึกของหลวงจีนหมิ่นแล้วเนี่ย มังกรหน้าหนาอย่างเขาถึงได้หน้าหมานไป นั่นก็เพราะว่าหลังจากที่หลวงจีนหมิ่นได้รับน้ำลายจากเขาเพื่อรักษาแผลเนี่ยค่ะ ก็เกิดความต้องการความพลุ่งพล่านขึ้นมาเลยทีเดียว เท่ากับว่าน้ำลายเขาเนี่ยเป็นยาปลุกเซ็กส์ดีๆนี่เองค่ะ เพราะฉะนั้นตอนที่เขาเชื่อมกระดูกเข้าหากันเนี่ย เขาจึงได้รับรู้ความรู้สึกร้อนรุ่มของหลวงจีนหมิ่นไปด้วยกัน และนั่นทำให้เขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ต้องให้หลวงจีนหมิ่นมาช่วยเหลือเพื่อปลดปล่อยชุบปิดูวับกันด้วยความช่วยเหลือเลยค่ะ แต่อายก็ส่วนอายค่ะ เพราะหลังจากอายแล้วเนี่ยพ่อมังกรหนุ่มเราก็พยายามปัดความรู้สึกแปลกๆนั้นทิ้งไป และเริ่มเดินทางกันอีกครั้ง ส่วนจะเดินทางไปถึงตรงไหนนั้น ต้องไปติดต่อกันในเล่มสามค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปก่อนนะคะ ยังไงแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย